สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะสำหรับช่องเพจจริงนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามยอดนะวันที่ สิบแปด กรกฎาคมวันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะ คือ สองแสนหกหมื่น ท่านนะคะ ส่วนเพจปลอมเพจนี้นะคะ ไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่นะคะ เป็นเพจปลอมนะคะ ตอนนี้มีคนโดนเพจนี้หลอกแล้วก็โกงเงินเยอะมาก เอาเป็นว่าง่ายๆ เพจจริงไม่มีกลุ่ม ไม่มีห้อง ไม่เชิญเข้ากลุ่ม ถ้าใครทักไปเชิญเข้ากลุ่มเข้าอะไร ของปลอมจ้ะอย่าไปเชื่อนะคะ ไปดูลาวพัฒนาวันนี้กันนะคะ ว่าชอบเลขอะไรค่ะ อ้าวสำหรับลาวพัฒนานะคะและที่ชอบนะคะ หนึ่งสามและก็ห้าสองนะคะ ส่วนสามตัวที่ชอบก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งห้านะคะ สิบแปดกรกฎาคมลาวพัฒนาคืนนี้โชคดี